Go to Soccer ถ่ายทอดสดฟุตบอล และกีฬายอดนิยมจากทั่วทุกมุมโลก ส่งตรงถึงหน้าจอคุณแล้ว ภาพคมชัดไม่กระตุก รับชมฟรี สนับสนุนโดย mgm88 รับปีใหม่ วาริกปล่อยทีเซอร์เสื้อช้างศึกเรียกน้ำย่อย วาริกแบรนด์กีฬาชื่อดังของไทยเจ้าของลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายเสื้อแข่งขันของทีมชาติไทยทุกชุด ปล่อยทีเซอร์โปรโมทเสื้อสำหรับแฟนบอล ที่จะเริ่มจำหน่ายในวันที่ ห้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้บริษัทวาริกสปอร์ตจำกัดสร้างเซอร์ไพรส์ในช่วงก่อนหน้านี้หลังทุ่มเงิน สี่ร้อย ล้านบาทคว้าสิทธิ์การเป็นผู้จัดจำหน่ายชุดแข่งชุดซ้อมชุดลำลองชุดเดินทางถุงเท้ารองเท้าของนักกีฬาทีมชาติไทยทุกชุด และเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยเสื้อที่ระลึกของสมาคมทั้งหมดเรียบเพียงรายเดียว โดยเสื้อตัวดังกล่าวมีลายขลิบที่ตัวแขนเสื้อของช้าง พร้อมกับลวดลายเกล็ดมังกรขนมเปียกปูนทั่วทั้งตัว ภายใต้คอนเซปต์ วี อาร์ ทเวลฟ์ Warrior โดยจะจัดจำหน่ายในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ภายในวันที่ ห้า มกราคมนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม และสามารถสั่งซื้อผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น Lazada Sport Mall Super Sport และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา